ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด แนวทางฮานอยของเจ๊ฟองเบียร์วันนี้วิ่งรูด แปด เจาะ แปดศูนย์ แปดสาม และ แปดหก เม็ดเดียว แปดห้า ชุดสามตัว สามแปดห้า ศูนย์แปดหก และ เจ็ดแปดเก้า ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ